ปี 2563 อดีตประธานกรรมการองค์การคลังสินค้าพร้อมพวก จัดซื้อถุงมือยางกับบริษัทเอกชน มูลค่าแสนกว่าล้าน จ่ายเงินล่วงหน้าไป 2,000 ล้าน ผ่านมาจะ 4 ปี ยังไม่มีการส่งมอบถุงมือยาง ปปช.ชี้มูลความผิดแล้ว และอายัดทรัพย์สินคืนมาได้ 500 ล้านบาท และยังคงติดตามส่วนที่เหลือ คนโกงไปอยู่ที่ไหน ความเสียหายก็เกิดขึ้นจริงๆ ช่วยกันปกป้องเงินของชาติ ร่วมกับปปช.หยุดยั้งคนโกง
ไม่ทนคนโกง พบเบาะแส แจ้งปปช 1205 หรือ www.nacc.go.th